สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ MINI Countryman นะฮะทำท่อแล้วอาจจะไม่ดังโดนใจนิดหนึ่งนะฮะมาปรับเสียงให้ซุปเปอร์คาร์ขึ้นนะฮะ คันนี้ใช้หม้อชุดท้าย EURO ARTS EXHAUST นะครับ เป็นหม้อสูตรเสียงซุปเปอร์คาร์นะฮะ เดี๋ยวจะไปฟังกันว่าซุปเปอร์คาร์ขนาดไหนสแตนเลสสามศูนย์สี่หนามิลห้าดัด ซี เอ็น ซี นะครับ ปลายเป็น EURO ARTS EXHAUST นะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงนิดนึงดีกว่ากับคลิปว่าเป็นไงนะครับ test อัตราเร่งนะครับ กับชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ ใน MINI Countryman นะครับ เสียงก็จะโหดประมาณนี้นะครับ สนใจนะฮะ เพื่อนๆที่ใช้ MINI Countryman นะครับ จะจูน stage สองหรือจะไม่จูนนะฮะ ต้องการเสียงที่ดุโหดยิ่งขึ้นเนี่ย ยังไงมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ กับ EURO ARTS EXHAUST สูตรรับท่อสูตรท่อรับหญิงทองหล่อครับ